ดีค่ะ วันนี้อยู่กับพัดนะคะ พัดพามาดูหอพักนะคะ สิบหก ห้อง อยู่สันทรายนะคะ ใกล้แยกลิขิตชีวัน อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ แล้วก็มีผู้ ผู้พักเนี่ย เต็มนะคะ มีผู้เช่าเต็มค่ะ รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลย ราคานี้เราพร้อมโอนให้ฟรีด้วยนะคะ มีใบอนุญาตก่อสร้างนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวาค่ะ หอพักสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ถนนกว้างค่ะ อายุหอพักที่นี่ สิบสาม ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่โทรมเท่าไหร่เลยนะ มีผู้เช่าเนี่ยเป็นวัยทำงานนะคะ ทำเลดีมากเลยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟสเนี่ยเพียง หก กิโลเท่านั้นนะคะ ห่างจากแยกรวมโชคนะคะ เพียง สี่ กิโลเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด สี่ สอง แปด เก้า ก็ได้นะคะค่ะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ้านเชียงใหม่ Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ